หนาวนี่แม้แต่งัวก็หนาวครับ หญ้าแห้งตายไปเลย นี่มาสู่โหมดเลี้ยงงัวกันครับ มันสิไปอ่อมปลาดุก งัวกับงัวชาวบ้านนะครับ ไปฟังงัวกรน ใครเคยยินเสียงงัวกรน มันยืนหลับ ใต้ต้นตะขบ ต้นตะขบครับ งัว อย่างข้อเอา
นี่แล้วแถวนี้เดี๋ยวนี้หนูบางแล้ว โอ้ คือแต่ก่อนนี่มันสิบ่ฮู้จักดับ
ที่เพื่อนๆ นี้ก็ทำแกงอ่อมปลาดุกนะ อากาศที่เย็น จากกลับมาจากเอาวัวออกไปเลี้ยง ดูงัวเป็นอ่อมใส่เขือขื่นแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าเครื่องปรุงอะไร โอ้ ตัดขา วัตถุดิบของเราก็นี่เหมือนเดิมครับ ปลาดุกหนึ่งตัว เขือขื่น ใบมะกรูดไม่ได้ นี่คือผักชีลาวนะครับ นี่ตัวที่ทำขมวันนี้ก็คือมะระขี้นก พร้อมเม็ดเขาใส่ หอมแดง ครับ เดี๋ยวเราก็ทิ่มเครื่องไปเลย ใส่ในหม้อที่กำลังตั้งไฟอยู่นะ โอเคครับ ใส่เครื่องแกงไปได้เลยครับ ข่าลงไปก่อน พริกที่ทิ่มไว้ เดี๋ยวแก๊สมันก็ล้างครกสักหน่อย สูตรชาวนาชาวไร่ สูตรพี่พราน อาหารป่าก็คือ เสร็จแล้วก็ใส่ปลาดุกไปนะครับ มันจะสุกพร้อมกัน ฝาค่อยใส่มะเขือขื่นตามหลังครับ เพื่อมันเป็นการเปลืองถ่าน รอเดือดแล้วครับ ใส่เขือขื่นกับแข้งลงไป โอ้ย หามเอ้ย ยังหายากอยู่ อ๋อ ใบมะกรูดไปครับ ปรุงเครื่องพร้อมกันได้เลยครับ ชูรส 5 บาท ใส่หลายแซ่บหลาย หัวโปก ใส่ขนลนไปเลย ขาดบ่ได้ครับ ปลาแดกสารคาม น้ำบ่ต้อง ท้องสิเสีย นัวครับ ปลาแดกนะครับ คำว่าอ่อมขาดบ่ได้คือข้าวคั่วครับ มันสิแข็งๆ นี่ของอีสาน เติมใบมะระขี้นกต้นหอมผักชีลาวลงไปครับ ปลาดุกตัวนิดเดียวครับ แล้วก็ผักมาเป็นไฮครับ สูตรเด็ดครับ ปิดฝา เวลา 3 วันครับ สุกแล้วปรุงหม้อเลยครับ โอ้ แซ่บหลาย แซ่บหลาย หอมห่วยๆ ครับ เดี๋ยวเราจะเทใส่ถ้วย จัดประหลัดบอกครับ สูตรนี้ ไผบ่แซ่บไปหาหมอคือเก่าครับ สูตรแซ่บป๋าผัว เทจนล้นไปเลย ให้แน่น เข้มข้นด้วยข้าวคั่วครับ ชัดๆ ไปเลยครับ นี่ปลาดุก สุดจัดมากครับ สูตรเด็ดจุกกู้ เชิญพบกับความอร่อย ไปเจอกันรอบหน้าครับ